เยอะขั้วสั้นไม่ได้ไมีปัญหาลยทำสัรนเยอะจะขั่วสั้น fc ปวดหัวเลยเตรงไหนสั้นก่อนพี่หมีวเกินคืบเกินคืบโอ้ยแล,แ,ลแ,ลแล้ววงนี้ทั้งสารูกส,สวยๆนะนีสองโลไม่อยู่นะเนี่ยขั้วเดียวแต่มาแยกทางแยกสามแยกสามแยกแล้วมันมีนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะน้องน้องที่โดนน้ำตลอดเวลาน,นี่ก็เวียงน้ำชนเขา น้องที่โดนน้ำตลอดเวลาทบทบก็ไม่ขึ้นคั่วเป็นคืบเลยโอ้โหของแค้ใครว่าทำทำสารเยอะคั่วสั้นอะไรเงี้ยไม่มีทางโดนที่หมิวคือชุดนี้ที่ว่าจะรูดสิ้นเดือนสิ้นเดือนค่ะสิ้นเดือนโอโ้สวยบ้า,บาเลยดอกแพ้กันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งบางตามหลังกันเนี่ยประมาณมอาทิตย์นึงไซส์ซจะเล็กกว่าหน่อยนึงค่ะุจทำเยอะจังอะ ต้นนี้ไม่ใช่เหยียบร้อยหรอปหลายเข่งแล้วนะต้นเนี้ยสามสี่เข่งเมื่อกี้เนี่ยหิ้วกันไปเนี่ยแล้วยังเหลืออยู่อีกก็หลายเข่งนั่นเนี้ยโอ้หอลังการมากต้นน้อยนี่ก็เก่งนะ้เนี่ยไปหลายลูกนะเนี่ยต้นนี้ก็สวยนะเขาก็ไปหลายลูกต้นเนี้ยตัดอยู่นะมีรอยตัดอยู่ต้นนี้น่าจะเกินสองโลนะพี่เหวเกินไปแล้วค่ะนี่ก็ลงกล่องได้เข้าไใส่หมดสวยๆเลยเออทรงเขาสวยคล้ายๆกันหมดเลย อ้าวนี่ f อยังอยู่ครับต้นเก่งเราที่ประจำของเราอีกแล้วที่ประจำนะครับเราอยู่ใต้นี้โดนตัดไปแล้วอันนึงใช่เอฟซี <laughs> โดนตัดไปแล้วใหม่ๆเลยนี่ไม่วันนี้นี่แหละยางขาวเลยเจ็ดลูกสามสี่ห้าหกเหลือหกแล้วหายไปลูกหนึงเหลือหกตรงนี้ยังอยู่ดูคั้วยาวมากตรงนี้ นี่ขนาดปลายกิ่งนะน้องก็ยังอยู่ได้ไม่มีปัญหาโอโ้สุดยอดเลยอันนี้คือที่พี่หมิวเนี่ยมายืนตรงนี้ใช่ไหมสวยๆอันนี้น่าจะไปสามโลแล้วมั้งสามโลกว่าละสามโลสองได้สามโลสองคือก็ยังอยู่ครบอยู่ดีเลยต้นเนี้ยและลูกเยอะมาก ยังอยู่ดีปลอดภยัยทุกทุกทุกลูกทีน,นี้ให้พี่หมิวสรุปให้เราฟังนี้ดีกว่าเนาะตัวการใช้ผลิตภัณฑ์สานโฮเนี่ยเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้วมันแทาไม่เจอว่าจะต้องปรับเปิับอะไรเพิ่มเติมนะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแค่ตัวไอไนสูตรที่ว่าตอนฉีดขยายลูกช่วงประมาณสัก70วันเลยพวงเนี้ย เราเราทำเพิ่มอยู่ปีนี้อยู่ในช่วงทดลองเดี๋ยวจะได้ฉีดกันนะครับให้พี่หมิวฝากชาวสวนเราชาวสวนเราที่เขาเจอวิกรงวิกฤตในปีเนี้ยแต่ของเราไม่เจอสิอ่งที่พี่หมิวมองว่ามันมันมัน,มนตัวแปรมันคืออะไรตัวแปรหลักเลยคืออากาศ แต่ตัวที่แก้ตัวแปรได้คือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อ๋อคืออากาศพี่หมิวบอกแก้อะไรเขาไม่ได้หรอแก้ไม่ได้เรื่องอากาศสภาวะอากาศเราแก้เขาไม่ได้แน่นอนอแต่ตัวที่จะตัวตัวแปรที่จะควบคุมให้ผลิตให้ให้ผลผลิตเราอะเนาะสวยและคงอยู่ก็คือปุ๋ยยาผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมานี่แหละแต่พี่หมิวก็ไม่ได้มีการใช้อะไรเพิ่มเือก็ใช้เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มแค่จับจังหวะให้ถูกเท่านั้นเองว่าตอนนี้ต้องเดินอะไรตอนนี้ต้องเดินอะไรเดินตอนนี้ต้องเดินปุ๋ยตอนนี้ต้องเติมอินไน์เทอร์โบแพนเติมแคลเซียมเติมโบลอนอในระยะไหนแค่นั้นเองอ๋อจริงๆจริงๆก็คือสินค้ามันมันตัวดเดิมที่ใช้ตั้งแต่ทำใบทําดอกทำลุกนั่นแหละทีเียจังหวะการใช้เนี่ยเราต้องปรับเอาตามที่สภาพอากาศมันแปรปรวน ใช่ค่ะแค่นั้นเองไม่ไมีมพิสดารล้าลึกไ,<ม>ไปหาอะไรมาฉีดมาใส่มาอะไรไม่ไม,ไม่ไม่มีไม่มีเลยอไม่มีเหรอไม่มีเห <laughs> มือนเหมือนจะมีความลับเลยเอ้เหมือนจะมีเทคนิคแต่ก็ไม่ใช่เทคนิค <laughs> <laughs> บางคนเขาจะต้องปุ๋ยสูตรนั้นเอเนี่ยแหละที่เขาอยากรู้กันเนี่ยปุ๋ยตรงนั้นต้องตรงนี้ถามหน่อยว่าใครจะไปจําอะไรได้เยอะขนาดนั้น ใครจะไปจําปุ๋ยสูตรอะไรได้เยอะขนาดนั้นเราไม่ใช่นักคณิตศาสตร์จะต้องเป๊ะทุกอย่างเราขอเลือกที่มันง่ายๆน้อยๆแต่คุณภาพโอเคดีกว่าไม่ต้องใช้เยอะหลายๆตัวเพียงแต่ว่าจังหวะเราจับจังหวะให้ถูกแล้วเราก็ใส่ให้ถูกช่วงเวลาที่เขาต้องการแค่นั้นก็โอเคแล้ว ที่พี่บีพูดเนี่ยเหมือนว่ามีบางคนเขาบอกว่าต้นหนึ่งมันหลายรุ่นนะมันใส่ปุ๋ยยากใช่และของเรา่ะยากไหมไม่ปุ๋ยมีแค่สองตัวสองสูตรสองสูตรแค่นั้นเองท <ำ S 1> ําใบกับทาลูกทําใบทําลูกแล้วก็ไอตัวขยายพุ่เกาะปรับสภาพดินอะไระก็ใส่ไปแค่นั้นเองเติมโปะแคบช่วยโปะแคบช่วยสร้างเปลือกสร้างอะไรใช่หรอแค่นั้นเองไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวลูกเล็กจะเป็นอย่างนั้นลูกใหญ่จะเป็นอย่างนี้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มนอกจากกลุ่มซันโฮมโมเดลแค่นั้นอย่างเดียว<อ>ม,มันอยู่กับเทคนิคการใช้มากกว่าใช่ไหมที่พี่หมิวหมายถึงใช่เทคนิคการใช้คือเราจับจังหวะถูกอะแต่ช่วงนี้เราขยายพูแล้วต้องใส่สูตรนี่อ่าเบงลูกตรงสูตรนี่ขยายลูกเนี่ยแค่นั้นแหละเพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันมันฟ้องเราอยู่ว่าใช่ค่ะทําแค่นี้แหละเพราะแปลงเนี้ยคือเราตั้งใจทดลองเลย กลุ่มซานโฮโมเดลร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงรู้ว่ามันไม่จําเป็นจะต้องเยอะอะไรปุ๋ยมากมายหลายสูตรอ,อะไรขนาดนั้นคือมันก็จะแรกๆก็จะค้านความคิดแล้วหน่อยใช่วา่าเราเคยทําแบบนี้อยู่ใช่กว่าจะเดินปุ๋ยให้จบจนลูกได้เนี่ยมันต้องปรับต้องหลายสูตรใช่ค่ะแต่คือใจเนาะต้องอยู่ที่ใจมากกว่ากัดฟันเหมือนหักดิบเลยต้องอยู่ที่ใจมากกว่าถ้าเรา ที่จะเดินการโฮมโมเดลเราต้องเอาให้สุดอให้มันรู้ไปเลยว่ามันสุดได้ขนาดไหนนี่แหละที่เราต้องการก็คืออยากให้มีคนลองแบบจริงจังเลยถ้าดีก็รู้เลยว่าดีถ้าไม่ดีก็รู้เลยด่าละไม่ดีหน้าตอนนี้ดีไม่ดีดีดียิ้มได้นะตอนนี้ยิ้มได้ละคือตอนนี้ผลลัพธ์ที่พี่หมีวมันฟ้องเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเรามันเห็นแบบมีเพื่อนบ้านมีท่ทางบ้านเราเองมาดูก็ใช่ก็ยังงงอยู่ว่าทําไมทําได้ขนาดนี้ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาขออ่ขอแบ่งปันปุ๋ยหน่อยอืขอลองทดลองหน่อยเขาก็เริ่มเปิดใจใช้แนวทางของเราแล้วอ่เดี๋ยวถ้าเขาได้ผลเราก็จะไม่ได้บังคับเขานะว่าต้องซื้อต้องซื้ออยากลองได้อะคุณจะลองห้าลูกสิบลูกแล้วแต่คุณลองเลย ลองสองไร่สามไร่แล้วแต่ลองเลยสามต้นห้าต้นอยากลองลองเลยถ้าโอเคเรายินดีแบ่งปันเรายินดีบอกทุกอย่างว่าทํายังไงแบบไหนจังหวะไหนใส่อะไรเพราะว่าเห็นมีคนเวียนมาสวนนี้เยอะมากแอบดูตรงนั้นแอบดูตรงนี้นะครับทีนี้เป้าหมายเราปีนี้เราได้รางวัลกับตัวเองแล้วค่ะถ้าสภาพแบบนี้ปีหน้า มีอะไรในอยากจะตั้งเป้าที่เรียกว่าชาเลนจ์อีกสักหน่อยไหม <l ots> มันมีทุกปีแหละมันมีทุกปีแหละทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอะไรใหม่ๆจะมา<อ>ะแต่ถ้าเรา<อ>เป้าเราทําได้เต็มที่ตามเป้าเราแล้วเราพร้อมแล้วอะไรใหม่มาเราสามารถจับได้ได้ทันทีไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องมีความกังวลอะไรมไม่ต้องกังวลเรื่อง ทุนทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความพร้อมว่าผลผล,ผลิตเราโอเคแล้วเข้าเป่าทุกอย่างความสุขของเราคือเหนื่อยมาทั้งปีแล้วการที่เราจะให้รางวัลชีิตัวเองนะชักสักชิ้นหนึ่งม,มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะน่าตกใจอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเห็นพี่หมิวเริ่มไปแรงไว้อีกแล้ว นะครับรถสปอร์ตหรูเตรียมการสำหรับปีหน้าอีกแล้วนะแรงบันดาลใจเอาไว้ค่ะปีนี้ก็เพิ่งมาใหม่คันหนึ่งยังเขายังไม่แต่งให้เสร็จเลยนะดูสําหรับปีหน้าอีกแล้วโอ้โหมันต้องมีเป้าไปเรื่อยนะใช้สารโฮมเดลวแล้วมีความสุขไหมพี่เนียวมีความสุขตั้งแต่เริ่มทําใบเห็นใบดีพอทําดอกก็ออกดอกดีพอถึงระยะติดผลก็ติดดีติดดีอ่ะพอติดผลเสร็จ เบ่งพูให้มันลูกใหญ่มันจะเบี้ยวมันจะสวยเอา้ามันก็กลมดีอือ่ะมันก็ค่อยๆเขาเรียกว่าใจชื้นขึ้นมามทีละสะเต็ปทีละสะเต็ปเพราะว่าเราตัดใจแล้วว่ะตัวอื่นเราไม่ยุ่งเราขอแปลงนี้เราขอซานโฮเต็มๆจะเป็นยังไงก็เป็นกันให้มันรู้กันไปให้มันรู้กันไปแต่ทุกสเต็ปที่ผ่านมาทําใบทําดอกติดดอกติดลูกเบ่งพูจนถึงณวันนี้ที่สําคัญคาบยาไม่มี ออปีนี้ปีนี้คือเน้นมากๆ <ใน S 2> เรื่องคราบยาที่ลูกอของเราไม่มีเลยสักลูกก็ไม่มีอันนี้ผมว่าต้องต้องก็เรียกว่าคนที่ทํางานตรงนี้ต้องมีความเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะให้ความสําคัญด้วยใช่ก็ในเรื่องคราบยาไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวบริษัทเองก็กังวลเพราะมันมีตัวเทอร์โบแพนเป็นครีมค่ะพี่หมิวก็ไม่ไม่ไม่เจอปัญหาตรงคราบยานะไม่เจอไม่เจอแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็ถือว่าในกลุ่มไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ถือว่าประสบความสําเร็จแล้วกันเนาะเราเราขออนุญาตพูดเต็มปากหน่อยอประสบความสําเร็จ <c oughs> เพราะว่ามันมันมีหลายแปลงที่ใช้แล้วเห็นผลโดยเฉพาะแปลงพี่หมิวนี่คือเพอร์เฟกหนักมากอันนี้ต้องยกเครดิตให้ให้คนดูแลด้วยนะอ่ะยกเครดิตให้เฮียให้เฮียปุ้ยเขาด้วยนะ <c oughs> เพราะว่าเขาก็ดูแเขาก็ถามบ่อยเหมือนกันนะ <c oughs> ไอ้นั่นได้ไหมไอ้นี่ไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหมเนี่ยถือถือว่าคนดูแลต้องสังเกตแล้วก็มีการปรับ, <c oughs> ม,รบมีอะไรเงี้ย <c oughs> มันถึงจะ ลงตัวกับสวนเราเพราะเราต้องเดินเต็มระบบทุกอย่างเราต้องคู่กันชั้งชาวสวนแล้วก็ตัวของผลิตภัณฑ์ตรงนี้มัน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 ต้องตอบเขาได้ว่าต้องทําอะไรยังไงอย่างเงี้ยชาวสวนก็ไปปรับเอาตามหน้างานนะครับ fc ครั้นี้ก็ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าติดตามนะฤดูการหน้านะครับติดตามตั้งแต่ตอนเตรียมดินทําใบหรือมีการแต่งกิ่งอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันในสวนของเฮียปุ้ยซอมหมิวนะครับ อะไรนะมีทุกรุ่นค่ะทุเรียนเด็กตัวทุเรียนทุเรียนเด็กก็มีหนามดงหนามดำเดี๋ยวเราไปอัปเดตให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวไปดูปีแรกที่จะเอาลูกมีแปลงนู้นเอาแปลงนู้นแปลงนู้นจะเอาอีกลูกอีกหรอเอาลูกปีนี้แหละเอาลูกปีนี้ fc แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราต้องไปที่เขาจะชั่งทุเรียนแล้วจีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วติดตามเฮียปุ้ยซอมหมิวกันอีกนะครับ fc ลาบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามช่องกเกษตรโซลูชันและ,กะเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ